ให้หยุด ดีแท็กล้อไปหมดแล้ว
รัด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 เวอร์
ฮักเด้อจุ๊บจุ๊บ
Take สอง slate
ตัวนี้ว่าต้องบอกหรอกมันออกมาเอง
โอ้โหตั้งแต่แรกเริ่มเบอร์แรกที่ใช้คือ ดีแท็กอะ
ใจมาซาวปีปลายแล้ว
ผมใส่ดีแท็กมาโดนเติบ โดนเติบหมายความว่า ใช้มานานแล้ว เอาละครับ มาฟังเพลงนี้
Strong smooth speedy
ขอเวลาอีกนิดนะพี่
แต่พบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด
รวยหรือจนให้ใจรักแน่ ส่งไปให้ลูกชายหรือกับแม่มันนะครับ
ไรเย็ดเก่งมากอ่ะ น่ารักนะลูกนะ
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงโว้งามขนาดเธอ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 